รุ่นนี้รอบเครื่องปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า อ่าในนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ไม่เกิน สิบห้า นะ อ่า ระบบไวนะครับ แน่นอนนะครับ แน่นอนนะครับ จริงนะ มันก็ร้อนนะครับ ถ้อยเสีย เห็นถ้อยเสียไหมครับเนี่ย อันนี้ถ้อยเสียนะ อันนี้เป็น มีแค่แผ่นมีเนียมบางตัวนี้นะครับ มันคือปลั๊กที่เสียบเข้าแผ่นชาร์จหรือ regulator เรานะครับ ถ้าปลั๊กตัวนี้บางทีมันมีอายน้ำมันไหลออกมาตาม อ่า ตามสายไฟเรา น้ำมันก็จะไหลเข้าไป